สวัสดีครับ ชาวคลังเรื่องผีทุกท่าน กลับมาพบกับผมตี้คลังเรื่องผีครับ คุณเคยรู้สึกโหยหาความสงบจากการเดินป่าไหมครับ เสียงใบไม้ที่เสียดสีกันตามแรงลม กลิ่นดินชื้นๆที่อบอวลหลังฝนตก และความรู้สึกที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง เมื่อได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันกว้างใหญ่ มันคือสวรรค์ของหลายๆคน ที่อยากจะหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองกรุงเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับ ว่าในความเงียบสงบอันงดงามนั้น มีอะไรซ่อนอยู่ ป้ายเตือนที่เราเห็นกันจนชินตาตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ บางทีอาจไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันเรา จากสัตว์ป่าหรืออันตรายที่มองไม่เห็นได้เสมอไป บางครั้ง มันอาจถูกสร้างขึ้นเพื่อเตือนเรา จากบางสิ่งที่เก่าแก่กว่าพื้นป่าแห่งนั้นเสียอีก เรื่องราวที่ผมจะเล่าในคืนนี้ เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่รักการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจ แต่การเดินเพียงลำพังในครั้งนี้ ได้มอบบทเรียนที่เขาจะไม่มีวันลืม และได้เปลี่ยนมุมมองของเขาที่มีต่อคำว่าธรรมชาติไปตลอดกาลครับ ถ้าพร้อมแล้ว ดับไฟให้มืดสนิท หาที่สบายๆ แล้วไปฟังเรื่องราวของกฎป่าต้องห้ามพร้อมๆกันครับ เรื่องราวนี้เป็นของคุณภพครับ ภพเป็นหนุ่มออฟฟิศที่มีชีวิตในแต่ละวัน จมอยู่กับกองเอกสารและแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ การเดินป่าจึงเป็นเหมือนการชาร์จพลังชีวิตสำหรับเขา ทุกครั้งมีเวลาว่าง เขามักจะขับรถออกไปต่างจังหวัด เพื่อหาเส้นทางเดินป่าใหม่ๆ ท้าทายตัวเองอยู่เสมอ เขาไม่ใช่แค่มือสมัครเล่นนะครับ แต่เป็นนักเดินป่าที่มีประสบการณ์สูงคนหนึ่งเลยทีเดียว ครั้งนี้เป้าหมายของเขาคือ อุทยานแห่งชาติไพศาล สถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามดิบเถื่อน ที่ยังไม่ถูกรบกวนจากโลกภายนอกมากนัก โดยเฉพาะเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่ลึกเข้าไปในใจกลางป่า ซึ่งน้อยคนนักที่จะได้เดินทางไปถึง พบเคยได้ยินคำร่ำลือแปลกๆเกี่ยวกับป่าแห่งนี้มาบ้าง เรื่องเล่าจากชาวบ้านถึงอาถรรพ์และสิ่งลี้ลับ แต่เขาก็ปัดมันทิ้งไป คิดว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็กเท่านั้นครับ พบมาถึงที่ทำการอุทยานในช่วงสายๆ หลังจากจัดการเรื่องเอกสารเสร็จเรียบร้อย เขาก็เริ่มต้นการเดินทางด้วยความกระฉับกระเฉง อากาศที่เย็นสบาย กับสองข้างทางที่เขียวขจี ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูกครับ แต่ความรู้สึกนั้นก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน เมื่อเดินลึกเข้าไปได้ราวชั่วโมงกว่าๆ พบก็สังเกตเห็นป้ายไม้เก่าๆป้ายหนึ่ง ตั้งอยู่ริมทางเดิน มันดูเก่าคล้ำคลา จนเนื้อไม้ของส่วนกลายเป็นขุย มีรอยแกะสลักแปลกๆ คล้ายลายเส้นยันต์อยู่ตามขอบป้าย ตัวอักษรที่เขียนไว้ก็เลือนลาง แต่ยังพอจับใจความได้ มันไม่ใช่ป้ายบอกทางหรือป้ายเตือนสัตว์ป่าทั่วไป แต่เป็นป้ายที่เขียนหัวข้อไว้ว่า กฎสำหรับผู้มาเยือนครับ พบขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาเดินเข้าไปอ่านใกล้ๆ ใต้หัวข้ออันนั้นมีกฎไว้เป็นข้อๆอยู่4ข้อด้วยกัน ข้อที่1 อย่าทักทายสิ่งที่มองไม่เห็น หรือขานรับเสียงเรียกที่ไม่คุ้นเคย ข้อที่2 หากได้ยินเสียงคนผิวปาก ให้เดินต่อไปห้ามหยุดหรือหันกลับไปมองเด็ดขาด ข้อที่3 อย่าจ้องมองเงาของตัวเองหลังตะวันตก และข้อสุดท้ายข้อที่4 หากเจอศาลเพียงตาเก่ากลางทาง ห้ามยกมือไหว้ แต่ให้วางของกินไว้ แล้วเดินถอยออกจากบริเวณนั้น 10 ก้าว โดยห้ามหันกลับไปมองจนกว่าจะครบ พบหัวเราะเบาๆในลำคอ เขาคิดว่าคงเป็นเรื่องความเชื่อของคนท้องถิ่น หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่เขียนขึ้นมาเพื่อสร้างสีสันให้กับการเดินทางป่าเท่านั้น ด้วยความที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว เขาจึงถ่ายรูปป้ายนั้นเก็บไว้ แล้วเดินทางต่อไปโดยไม่ใส่ใจอะไร หารู้ไม่ว่านั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาครับ เวลาผ่านไปจนถึงช่วงบ่ายๆแก่ๆ ม่านรัตติกาลเริ่มค่อยๆโรยตัวลงมาปกคลุมพื้นป่า บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าใจหาย ความเงียบครอบงำ มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่ลอดผ่านใบไม้เท่านั้น ทันใดนั้น พบได้ยินเสียงบางอย่าง ดัง สวบ สวบ มาจากพงหญ้าข้างหลัง มันเหมือนเสียงคนเดินย่ำใบไม้แห้ง ที่น่าแปลกคือ จังหวะการเดินนั้น มันเหมือนกับจังหวะการเดินของเขาไม่มีผิดเพี้ยนครับ เขาลองหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุดตาม เขาลองก้าวขาขวา เสียงนั้นก็ดังขึ้นหนึ่งครั้ง เขาลองก้าวขาซ้าย เสียงนั้นก็ดังตามมาติดๆ มันกำลังลอกเลียนแบบเขาอยู่ โดยความเคยชิน เขากำลังจะตะโกนถามออกไปว่า ใครนะครับ แต่แล้ว ภาพของกฎข้อที่หนึ่งบนป้ายไม้นั้นก็แวะเข้ามาในหัว อย่าทักทายสิ่งที่มองไม่เห็น พบชะงักไปชั่วครู่ ลางสังหรณ์แปลกๆ บอกให้เขาทำตามกฎนั้น เขาเลือกที่จะเงียบ และเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เสียงลึกลับนั้นก็เงียบหายไป แต่ความรู้สึกหวาดระแวงได้เริ่มกัดกินหัวใจของเขาแล้วครับ เดินต่อไปได้อีกไม่ไกลนัก เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงผิวปากแว่วมาจากความมืดที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เป็นทำนองเพลงกล่อมเด็กที่เขาเคยได้ยินตอนเด็กๆ แต่ทำนองมันกลับบิดเบี้ยว และฟังดูเหมือนโหยหวนอย่างน่าประหลาดครับ ขนทั่วร่างของภพลุกชันขึ้นมาทันที หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมาจากข้างนอก กฎข้อที่สองดังขึ้นในหัวใจ ให้เดินต่อไปห้ามหยุด พบก้มหน้าก้มตาเดินอย่างรวดเร็ว ไม่กล้าแม้จะหันไปมองว่าเสียงนั้นจากทิศไหน เสียงผิวปากยังคงดังตามเขามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา ไกลเข้ามา จนเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินผิวปากอยู่ข้างๆหูของเขา ภพทนไม่ไหวอีกแล้ว เขาเริ่มออกวิ่งจนวิ่งปอดแทบระเบิด เสียงนั้นจึงค่อยๆจางหายไปกับความมืดครับ ภพหยุดหอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆ ความมืดทำให้เขามองเห็นได้ไม่ไกลนัก และในตอนนั้นเองมีสายตาของเขาเหลือบไปเห็นเงาของตัวเองที่ทอดยาวไปบนพื้นดิน เงาของชายที่กำลังยืนหอบด้วยความเหนื่อยอ่อน แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติ เงาของเขามันดูยาวและผอมกว่าปกติ แขนของเขามันดูบิดเบี้ยวผิดส่วน แต่ก่อนที่เขาจะได้คิดอะไรไปมากกว่านั้น สิ่งผิดปกติยิ่งกว่าก็เกิดขึ้น ในขณะที่ภพยืนนิ่ง เงาบนพื้นกลับค่อยๆขยับ ศีรษะของเงาค่อยๆหันมามองเขา มันไม่มีตา จมูก หรือปาก เป็นเพียงเงาดำๆรูปศีรษะที่กำลังจ้องมาที่เขา ภพเบิดตาโพลงด้วยความตกใจสุดขีด กฎข้อที่3 อย่าจ้องมองเงาของตัวเองหลังตะวันตกดิน เงากรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง และวิ่งหนีไปข้างหน้าอย่างไม่คาดคิดชีวิต ไม่สนใจอีกแล้วว่าจะสะดุดล้มหรือไปทิศทางไหน เขารู้แค่ว่าต้องหนีจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดครับ เขาวิ่งมานานแค่ไหนไม่รู้ จนมาสะดุดล้มลงในลานดินเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่นี่เงียบสงัดอย่างน่าประหลาด ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงหรือจิ้งหรีด เมื่อเขาใช้ไฟฉายส่องไปข้างหน้า ภาพที่เห็นทำให้เขาแทบสิ้นสติ กลางลานดินนั้น มีศาลเพียงตาไม้เก่าๆ หลังหนึ่งตั้งอยู่ สภาพผุพังจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม มีมอดและเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมจนดูน่าขนลุกครับ บนศาลมีของเซ่นไหว้แห้งๆ ที่ดูไม่ออกว่าเป็นอะไรวางอยู่ นี่คือกฎข้อสุดท้าย กฎข้อที่ 4 ภพตัวสั่นเทา เขานึกถึงกฎข้อนั้นได้ ห้ามยกมือไหว้ แต่ให้วางของกินไว้ แล้วเดินถอยหลัง10ก้าว เขารีบค้นกระเป๋าเป้ หยิบเอากราโนล่าบาร์แท่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ออกมาด้วยมือที่สั่นเทา เขาวางบนลงพื้นหน้าศาลอย่างช้าๆ แล้วเริ่มก้าวถอยหลัง 1 2 3 ทุกย่างก้าวที่ถอยหลัง ช่างเชื่องช้าและทรมาน เขาได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้แห้งหักอยู่ใกล้ๆศาล 4 5 6 มีเสียงเหมือนบางอย่างกำลังดูดดมของที่เขาวางไว้ ตามมาด้วยกลิ่นสาบเน่าที่โชยมาปะทะจมูก 7 8 9 เสียงนั้นเงียบไป แต่เขากลับได้ยินเสียงเครียวที่น่าขยะแขยงดังขึ้นมาแทน และเมื่อเขาก้าวเท้าที่10 เขาก็หันหลังกลับ และออกวิ่งสุดชีวิตอีกครั้ง วิ่งโดยไม่หันกลับไปมองอะไรอีกเลยครับ พบรอดกลับมาจากป่าไพศาลได้ในคืนนั้นเองครับ เขาโผล่มาเจอถนนใหญ่ในสภาพอิดโรย เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และขวัญเสียสุดขีด แน่นอนว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น เขาไม่เคยกลับไปเดินป่าที่ไหนอีกเลย แต่สิ่งที่เขายังคงปริศนาค้างคาใจเขาก็คือ กฎเหล่านั้นมีไว้เพื่อปกป้องเขาจากบางสิ่งในป่า หรือเป็นเพียงการละเล่นของสิ่งนั้นที่ใช้ทดสอบผู้มาเยือนกันแน่ แล้วถ้าวันนั้นเขาทำผิดกฎแม้แต่ข้อเดียว อะไรจะเกิดขึ้นกับเขา เขาจะกลายเป็นเหมือนเสียงที่เดินตามนักเดินทางคนอื่น หรือกลายเป็นเงาที่ไม่มีวันได้เห็นแสงตะวันอีก และของกินที่เขาวางไว้ ใครกันที่เป็นคนกินมัน ถ้าเป็นคุณล่ะครับ ถ้าคุณไปเจอป้ายกฎแบบนั้นในป่าลึก คุณจะยังกล้าเดินเข้าไปต่อไหม หรือจะเลือกหันหลังกลับทันทีที่อ่านจบ ลองคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณกันได้เลยนะครับ เพราะถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกัน สำหรับคืนนี้ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวที่ผมนำมาฝาก ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามช่องคลังเรื่องผีของเรา และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสยองขวัญในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ